ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน เอาถ่านออกจากเตาเนาะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่พามาให้ชมกันเนาะครับ สถานีถ่านได้เอาถ่านออกจากเตานั้นแล้วนะครับ ก็เซาเมื่อยนะครับ มาพักไว้จักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ปัญหาประจำเลยนะครับ ครับ เป็นปัญหาที่ต้องมีประจำ บ่ว่าแต่ปัญหาไหม้ในเตาหรือนอกเตานะครับ ตัวนี้ก็นั่งอยู่ดีๆ ก็ควันขึ้นนะครับ ซึ่งสถานีถ่านก็เอาน้ำมาหดนะครับ เพราะว่าอยู่ๆ ควันขึ้นมา ก็สถานีถ่านก็มาเช็คเบิ่งแล้วว่าเป็นไฟลุกขึ้นมาอีกรอบนะครับ ก็เป็นอันตรายอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่พบเจอนะครับ แต่อย่าให้เจอกับในถุงนะครับ ถ้าแพ็คถุงไปแล้ว ไปส่งลูกค้าแล้ว ไหม้ในถุงหรือเทิงรถเฮา หรือไปไหม้อยู่ตารางเฮือนลูกค้า มันก็อันตรายเนาะครับ ก็ขอให้มันเกิดอยู่กับสถานที่เฮา ดับให้ทัน อุ่นใจไว้ก่อนเนาะครับ ก็ฝากเนาะครับ สำหรับผู้ที่เฮ็ดถ่านใหม่ ระวังเนาะครับ ปัญหาเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ จั่งกรณีนี้ก็ไหม้ขึ้นมาอีกรอบนะครับ เฮาก็สิหดน้ำหลายก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าต้องการถ่านให้ลูกค้า ก็พยายามดับหม่องที่มันขึ้นควัน ถือเป็นถ่านเป็นไฟลุกนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆ นะครับ ของสถานีถ่านนะครับ ก็ใช้ประสาทสัมผัสเฮานะครับ มือ กับความรู้สึก แล้วก็ดมกลิ่นเบิ่งนะครับ ว่ากลิ่นมันเหม็นไหม้ขึ้นมา หรือมีควันขึ้นมา ก็ต้องมาฟ้าวแก้ปัญหานะครับ ลางเทื่อสถานีถ่านก็เอามาจุ่มไปในคุเลยนะครับ คันมันไหม้หลาย เทลงอีกก็ได้ตั๊วหมอ คงบ่มีแล้วมั้ง ครับ ถึงว่าถ่านที่เฮาเอาออกมาจากเตาแล้ว เฮายังคิดว่ามันดับแล้ว มันบ่ฮ้อนบ่หยัง เฮาขนออกมาไว้ข้างนอก สิ่งที่เฮาบ่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นมาเนาะครับ มันจะมีเล็ดลอดแค่แดงน้อยเดียวหนึ่งครับ สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นหรือบ่ฮู้สึกนะครับ พอมาถืกอากาศข้างนอก ก็ส่ำเป่าให้มันติดขึ้นมาคืนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็ดีนะครับที่เฮาเห็นทันเนาะครับ ครับ ฝากคลิปสั้นๆ ของสถานีถ่านไว้กับการแก้ปัญหา แล้วก็ให้เบิ่งปัญหานะครับว่าเกิดได้ทุกเมื่อนะครับ ครับผม มื้อนี้ทีมงานสถานีถ่าน สวัสดีครับ